คุณจะได้มากกว่าแค่การถ่ายรูปครับ เพราะว่าวันนี้ครับผม Snapshot ของเรานะครับ มาจัด Workshop Solo Content Shooter ครับผม ใน Workshop ครั้งนี้จะมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ
ผมโยจากช่อง CreatorschoolThailand ครับ ก็สอนการทำคอนเทนต์ สอนถ่ายรูปนะครับ สอนถ่ายวิดีโอ พวกนี้ครับ ก็จะอยู่ในสายการตลาด แล้วก็สายคอนเทนต์บนมีเดีย วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์ด้วยกล้องขนาดเล็กนะครับ ก็มีสอนเรื่องพื้นฐานคอนเทนต์ เอาไปใช้งาน เอาไปติดตะกร้าพวกนี้นะครับ แล้วก็เจาะลึกในเรื่องของกล้องเล็กที่ใช้ในการทำคอนเทนต์ด้วย คือก็เหมาะกับครีเอเตอร์ทุกคนเพิ่งเริ่มทำเนี่ยก็สามารถที่ใช้ในการปั้นช่องขึ้นมาได้ครับ
สวัสดีพี่พี่ ShutterMatters นะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับพี่ไอซ์แล้วก็พี่
มาโนดครับผมขอบคุณ Snapshot ที่พาพวกเรามาด้วย
ครับไว้วางใจพวกเรานะครับเรามาเป็นวิทยากรวันนี้
ครับผม
พี่พี่อยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากมาแล้วลงไม่ทันบ้างครับ
อันนี้ไม่ได้คุยนะแต่ว่าคุยก็ได้ <laughs> ลงวันแรกก็เกือบจะเต็มแล้วอ่ะเออเพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณต้องรีบเลย
ใช่ครับ
เออวันที่สองเนี่ยคือเต็มแล้วสบายสบายที่เหลือก็คือแบบลงมาเรื่อยๆกันอะไรประมาณนี้
อ่ะก็ต้องบอกว่าฟรีและดีมีที่นี่ที่ Snapshot ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้มันก็ว่ามันเป็นยุคของ creator เนาะมันก็ใครๆก็ทำได้ แล้วก็ผมประกอบธุรกิจเป็นอู่ซ่อมรถอยู่แล้วครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะโปรโมทอู่ซ่อมรถเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ ก็เลยมาลองศึกษาดูตรงนี้ครับ
ก็แต่ก่อนน่ะช่องเราถ่ายกันเอง ซึ่งแบบไม่ไม่ได้มีหลักการอะไรเลย ทีนี้เรารู้แล้ววิธีการจัดแสงวิธีการตั้งค่ากล้องนะครับทำให้คิดว่าคุณภาพของคลิปที่เราทำน่าจะดีขึ้น
ได้เรื่องแนวทางแล้วเริ่มต้นที่จะนับหนึ่งจากตัวเองเนี่ยเราควรจะทำที่อะไรก่อน
มีความเป็นกันเองมากและที่สำคัญพวกเขานั้นไม่หวงความรู้ พวกเขาแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์เนี่ยมาสู่พวกเราแล้วก็น้องๆเนี่ยอย่างไม่หึงหวงเลย แล้วก็พยายามจะแชร์ความรู้เท่าที่จะแชร์ได้
ความรู้ที่ได้ในการตั้งค่ากล้องต่างๆเนี่ยจากพี่ๆ ShutterMatters เนี่ยดีมากๆเลย และยังได้ความรู้ในการออกแบบคอนเทนต์จากพี่โยด้วยครับ ก็เป็น Workshop ที่ดีมากๆอีกหนึ่งอันเลยครับ
คือแนะนำว่าให้มาเพราะว่าการมาเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เรื่องทางลัดคือแทนที่เราจะไปลองเองหรือว่าไปแบบซื้อของเองโดยที่เราไม่รู้เนี่ยเรามาที่คอร์สปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะดูแนวทางได้ว่าคนเก่งเขาทำยังไงนะครับมีเคล็ดลับหลายแบบอย่างเช่นสายติดตะกร้าทำยังไงให้ได้เงินเพิ่มอะไรเงี้ยมันจะมีคนเก่งๆที่มีเทคนิคของตัวเองมาแชร์นะครับแล้วก็คนในห้องเนี่ยบางคนก็เป็น creator อยู่แล้วทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบเอาการบ้านพวกนี้กลับไปปรับใช้กับช่องของเราได้ครับ
มี spoil เล็กๆใน Workshop ครั้งต่อไปไหมครับว่าเป็นเรื่องอะไร
Portrait หนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่เออ
เป็นทางทางของพวกเราเหมาะกับคนที่เพิ่งซื้อกล้องแล้วอยากถ่ายสาวถ่ายหลังละลาย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมีโอกาสได้มาลองเลนส์ Viltrox ในงาน เพื่อที่จะมาถ่ายสาวได้ ถ้าคุณแบบเอ้ยมองว่าเลนส์ตัวไหนดีมาลองได้ในงานมีเต็มไปหมดแล้วก็ใครที่อยากจะ ถ่ายสาวเก่งขึ้น
อืม
อ่านะครับ ก็ลงทะเบียนรีบลงทะเบียนกันมา
จะสอนให้เรียกว่าคนที่เพิ่งซื้อกล้องไปจากทาง Snapshot เนี่ยเดือนหนึ่งเขาขายหลายตัวนะ
ครับ
อ่าก็ต้องมีคนที่อยากเรียนอยากถ่ายภาพบุคคลให้สวยขึ้น
ครับ
ก็มาเจอพวกเราได้นะครับ
ครับผม
อยากได้ อยากลอง หรืออยากปล่อยตัวเก่าที่ Snapshot ทุกความต้องการเรื่องกล้องอยู่ที่นี่แล้ว ไม่ว่ามือใหม่หรือสายโปร เรามีให้ลองครบ จนเจอตัวที่ใช่ เทิร์นง่ายได้ราคาดีที่สุด จะซื้อ ขาย เทรด หรือเช่า แวะมาเติมเต็ม passion ของคุณ ที่สวรรค์ของคนรักกล้องตัวจริง Snapshot ช็อตเดียวครบ จบทุกเรื่องกล้อง